สวัสดีครับ ShortOnSite วันนี้จะพาทุกคนไปชมความคืบหน้าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ที่ออกแบบมารองรับการเดินเท้าที่มีความน่าสนใจ และอยู่ระหว่างการก่อสร้างหนึ่งแห่ง และโครงการนี้ก็คือทางเดินเชื่อมปตทห้าแยกลาดพร้าว ซึ่งเป็นการก่อสร้างเส้นทางเดินแบบมีหลังคาคลุมเพื่อสาธารณประโยชน์ ระหว่างพื้นที่ของปตทสำนักงานใหญ่ กับระบบขนส่งมวลชนโดยรอบนั่นเองนะครับ โดยจุดที่เราจะมาชมกันในวันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสองเส้นทางที่มีการพัฒนาขึ้นพร้อมๆกัน คือเส้นทางสีน้ำเงินเส้นนี้กับเส้นทางสีเขียวที่ผ่านข้างโรงเรียนหอวัง โดยเส้นสีน้ำเงินนี้เนี่ยก็จะมีทั้งช่วงทางเดินระดับดิน แล้วก็ทางเดินลอยฟ้าหรือ Skywalk โดยมีระยะทางยาวรวมทั้งสิ้นประมาณ สี่ร้อย เมตรครับ แนวเส้นทางโครงการก็จะเริ่มจากข้างสถานี MRT พหลโยธิน บริเวณทางออกที่สาม เป็นทางเดินระดับดินตัดผ่านสวนสมเด็จย่า แล้วไปขึ้นสู่สะพานลอยพาดข้ามถนนวิภาวดีรังสิตไปฝั่งสวนจตุจักร และเลี้ยวขวาขนานถนนไปเรื่อยๆ ไปสิ้นสุดข้างสถานีบริการน้ำมันปตทสาขาสำนักงานใหญ่นะครับ ในเรื่องของงานดีไซน์เนี่ยทั้งส่วนทางเดินระดับดินช่วงผ่านสวนสมเด็จย่า แล้วก็ช่วงที่เป็นสกายวอล์กเขาก็ได้ออกแบบตัวหลังคาคลุมให้มีความสวยงามทันสมัย โดยใช้วัสดุเป็นแบบโปร่งแสงตลอดทางเลย ซึ่งก็ช่วยลดความอึดอัด แล้วก็ได้แสงธรรมชาติส่องลงมาในช่วงเวลากลางวันด้วยครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้าทางเดินเชื่อมต่อเส้นทางนี้เนี่ยก็ได้ก่อสร้างล่าช้าจากแผนเดิม ซึ่งจริงๆมีกำหนดเสร็จมาตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างไรก็ตามปัจจุบันก็ถือว่าสร้างไปได้เยอะแล้ว ยังไงก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ แต่ก็ยังไม่มีการระบุวันแล้วเสร็จและกำหนดเปิดใช้งานที่ชัดเจนออกมา ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปแหละนะครับ ชมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ